นี่นี่
สิเด้อ
ตัวปิง
เอามันบ่เข้ามันบ่เข้า
ว้ายทุกคน
อ่า
ว่าอะไรอะไรวะสิเด้อปิ่งวะ
จากนั้นมันกระฟูน้ำก้นได้เห็นตัวปิง
ป้าแม่
เออ
โอ้
น้อย
ตัวมันก็ใหญ่
ตัวบักเยอะได้ละกะย่าเออแม่ มันได้น้อยโอ้
นี่ตัวปิง
ย
โอ้โหตัวปิง
พูดนะ พูดนะปู
โอ้แตกยาว
ใส่ใส่ ปิด
เอาสลัดแล้วก็มาแกง
เกือบเลยมันเกือบเอามันเกือบเอา
มึงมึงมึง
ทางสั่นเกิบมื่นเลยทุกคน
ขึ้นแล้วก็ล้มขึ้นแล้ว
ค่อยๆหน่อยเด้อ อ่านนั่นค่อยๆนะ
เอาเอา สาวน้อยเจ็ดสิบกิโลติด ติดน้ำมักจับ
ว่ามันไปเรื่อยๆมันไม่ไป โอ้ย ถ่ายป่าชวนมา
จับ ไว้เอามาก็ได้ละ
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะ ตอนนี้เฮา พากันมาสิมาซ้อนเนาะทุกคนมีน้องดีมน้องด้าน้องป่านแม่บางอะไรกับน้องลี่เนาะสิพากันมาซ้อนพุ่นนะ ผู้ใดก็เกียมเครื่องเกียมของอ่ะ นี่น้องดีมก็เอาวิ่งเอาคองมาเนาะ โอ้ยปู้
ตัว
อันนี้แม่บางกับ แม่บางก็มา อันคั่วห้อยเนาะทุกคน เอาแม่จัดการลองเบิ่ง
ลองบางนี้กันเด้อ
ๆอันนี้กับเป็นนี่นะหอยแบบนี้
เออ
อืมห้อยนั่นระบบซ้อนเมื่อวาน เอาวานนี้
มันก็มีอ่ะมีแต่เปลือก
มีป่ะแม่ ซื้อ ส่ง
เห็นตัวเดือเปล่า
ส่งซีบ่มีบ่ พูดแม่แม่บ่อนอันนั้นพูดน่ะ
เนาะ
เออบ่อนนี่น้ำใสอยู่บ่มี
เมื่อเห็นสิมีหอยตัวเดียวกันเอา
ขวอยู่นี่
เมื่อนั้นลูกเห็นปูก็
อืม
มื้อนี้น้องดีมกับน้องด้ามาหาอีกแล้วเด้อทุกคน
สบายดี
สบายดีทุกคน
<laughs>
นะ
สบายดีทุกคน
น้องป่านก็มาเนาะ สามารถไปติดตามน้องๆได้ที่ซองดีมด้าร้องสารเด้อทุกคน
เลยทุกคนไปติดตามไปหลายเด้อ
ไป <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคน ไป
เทนนี่ว่าเอาหอยเนี่ย
วิ่งเด้ วิ่งกันไปแล้ววะเออโหโหโห
คือว่าเอาแถวอันทีนแถวเหือนทำบ่แม่นเนาะ
เลิกพูด เอออย่าหันแบบนี้
มีวะได้วะ
มีวะ
ป่าน้อยๆเบิ่งเถอะ
ป่าน้อย
เนาะมันตอนเบิ่งแถวพี่กว่า
อยู่นี่บ่ได้เราไปซ่อนอยู่อันน้องเหือนเนาะแม่เนาะ
น้องหันหันมัน ลองเบิ่ง
ไม่มีเหรอ
บ่มี
น้ำนี่ก็ส่งแต่บ่มีน้ำนี่ก็ได้
ตัวลี่
ฮะ
ต้องหมายดาหมาน้อยๆเดือนปลายแหละเอามาไอ้กิ๊ก ตอนสามโมงยังได้ยินมันให้อยู่ <laughs> แล้วมิดมิดได้นึกว่ามันนอนตื่นเช้ามาซอกอ้อมหันอ้อมสานบ่เห็นไอ้ดาพัด
รักไปลิ้น
มักหามันไปเล่นน้ำหมาเค้กมันสุเตียหันดิแล้วมันที่
<laughs>
พัดนึกว่าไอ้กิ๊ก มาเอามันละ ว่าที่รถที่ไปเบิ่ง ดินน้ำเตียอยู่หันเซ้ย
มีวะแม่
มีแต่หอยนะ
บ่มีเบิ่งน้ำนี่ก็ฮู้
มีที่หอยวะ
ไว้ ที่ตมที่ตีน
อืม
จิ้มหอยไปก็ได้เอากะ มีหอยก็ไป เออ
ลงไปเลยนะ
นี่นะไปคิดหอยปะ
ปิ่ง
โอ้ยตัวมด
ปิ่งก็มี
โอ้ยตัวมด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 
เจ้าก็สร้าง
เต็มเสื้อเลย
เดี๋ยวเอามาแต่หาง
นี่
ทุกคนตอนนี้บ่ได้เนาะบ่มีโอ้ย <laughs> ถ้ากะว่าบ่มีแล้วเฮาสิพากันนั่น เมื่อเอาปลาอยู่เฮือนเออเมื่อซ่อนอยู่เฮือนลองเบิ่งเนาะ
โอ้โหเครียดอ่ะ
เครียดวะ
นี่นี่นี่
เอาใส่คู่เอาใส่คล้องไอ้ดิม
เอาละ
เอาหอยสองโซ่
อืมเอาเสื้อรถอ่ะ
หอยหอย ไปเอา
โอ้ยเด้อ
เกียด
เอาเครียด
เชื่อไหน
นี่
นำไปตู้สิ
เอาเอาเสื้อ
อุ้ยมื่น
ราด
จับมาไม่พานี่มันต้องที่โซ่
อันนี้มันหาย เรียกว่าหอย
ยัก
อันนี้เอาไปปิ้งแซ่บ
อ้าวอันนี้เขียนเหรอวะ
อืม
มึงแม่ลี
นะ
เครียดจีนะ
เอาจับนะ
จีน่า
จับเอาวิ่งให้ซื้อ
เอาใส่คล้องกันเลย
คลองเนาะ
เออ
ตัวเดียวอยู่ในคลอง
มันค่อยหมานนะซอรี่นะ
เออ
ไปเกือบกัน
ได้ตัวเดียวแล้วก็ต้องได้ตลอดตลอด
ไม่กล้านะคะ
มึง
งานลองงมหอยปลาปะ
โอ้ยโอ้ยมันกระลาด โอ้ยมันกระลาดแต่อย่างปานไม่สลัดไม่สลัด
ไม่กล้าเล่า
บ่ได้ติแม่
ตอนนี้แหน้ำแห้ง บ่ได้แล้วก็ยาก
เอาสลัดแล้วก็มาเก
เกือบมือเกือบเอาเกือบเอา
มึงมึงมึง
ทางสั่นเกิบมื่นเลยทุกคน
ขึ้นแล้วก็ล้มขึ้นแล้วก็ล้มเกือบเอาซะ
เกิบ อ้าว อ้าว เจ้าลูกเจ้าลูก
อ่ะ เกิบมาเอ้า
เกือบเต็มได้ขี้ตมเลย
ไปเอาแม่
จะได้วันนี้
ตุ้มลูก
เอามามา
เอาเอาเอา
เกือบกับมื่นมื่น
มาก่อนเอามาหากิน
เกือบเอาไปมื่นพวกดึกขึ้นไป
ยากขนาดเนาะ น้องป่านจะสิเหี่ยวเหียละ
เอาเอา
ได้เอาเงินละ
ได้ป้าจะจับเพื่อนป้าเนี่ยใช่ไหม
เอาเอามันสั่นเด้
จับเอาน้องแม่ลี
เออเออจับอันนี้เดี๋ยวเพิ่นขึ้นไปก่อนอีลาจังขึ้น
เอาอันนี้ก่อน
อย่างมัน
อู้หอยป้าแม่อู้เก็บหอยก่อนเด้อ
ห้อยอยู่ไหนวะ
ป้าอู้ ป้า
ป้า
อู้
เท่าไหร่นะ
หอย
ป้าหอยบักเยอะ
เรื่อยต้องกินจะไปเก็บให้เบิ่ง
เออเอาเลย
อ้าว
เอาเอาอย่าฟ้าไอ้น้ำคุณเด้อเด้เอาตัวเยอะหันก่อน
ตัวนี้เนาะ
นี่นี่ป้า
ว้าวไม่ทุกคน
ปุ่นน่ะป้า
ปล่อยเอาอ่ะ
นี่นี่นี่
อืมอืม
เออ
นี่นี่นี่
เอาตัวนี้เหรอวะ
เก็บเอา
นี่หอยจูบนะปานใช่ไหม
น้อยน้อย
นี่นี่ดิม เอออู้เอาหมดเลย
ว้าทุกคน
คุณน่ะป้าเยอะแทนเยอะ
ไม่
อู้
ว่ะ
มีแต่หอยเยอะ
เยอะนะเยอะว่ะ
เอาเส้นนี้เอา
ลูกก็เห็นแน่นะ
บอนเซอร์เส้นนี้เอา
นี่เสื้ออันนี้ห้องมีตู้นี่
นี่
โอ้อันนี้ตัวอย่างตัวปีกมาพี่น่ะ
โอ้ย
นี่นี่นี่
<laughs> สิเด้อ
จะปิง
เอามันบกเข้ามันบกเข้า
ว้ายทุกคน
อ่า
ว่าอะไรอะไรวะสิเด้อปิ่งวะ
จากนั้นมันกระฟูน้ำก้นได้หันตะปิง
ป้าเม
เออตัวน้อย
โอ้
ตัวมันก็ใหญ่
ตัวบักเยอะ
เออ
ใช่
อยู่หันเด้พูน่ะ
ไปเสื้อไฟ
โอ้
ทุกคน
อ้า
ตัวปีง
บุยานวะ
ไอ้ด้าพยานวะ
ยานอยู่ แต่ตั้งอันซ่อนซ่อนมาให้อัน คนเบิ้งเสื้อตัวปีงไปแล้วนี่
<laughs>
เห็นตัวยังหูอันคือว่าตัวยังหูฟูอยู่กันเลยซ่อน
เออ
ออกไปจะเนียบนี่นะออกไปออกไปออกไป
อืม
ดุดลงดินละ
เก็บเอา
เพื่อกินไม่ต้องห่วงหรอก
บุกล้าลงไปเลยวันนี้
<laughs> ลองซ่อนมันเข็มแขมหันจีมีอันเดียวบ่
เดี๋ยวมาวิ่งนะ
ได้ที่สามครั้ง
ไปคือ
อู้
บ่มีเผื่อกล้าเก็บไอ้นะเก็บเอง
มาเยี่ยมเครื่องไม่ตู้ได้ฮันเอาเสื้อพุ่น
อู้หอยนี่ลายแฮหอยนะ
ไม่มีใครกล้าเก็บ
อืม
ไปเออเนาะ
งั้นฉันเก็บเอง
คิดว่าบ่มีก่อน
โอ้มันก็มีแหล้วเนาะเนี่ยเฮาเลี้ยงอยู่นี่
แม่ลองซ่อนมั้งผู้น่ะบอนเลิกๆตัวนั้นผู้น่ะแม่สิมีน่ะ
โอ้ยกระป่ามันค้อนอยู่ในหันหมดแหละ
เนาะ
อืม
เอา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 วิ่งไอดีมไปซ่อนนึงไหม ไอดีมเอาวิ่งให้ไม่ตู้บ้าง
ได้เอาอันทุกอย่างใส่หอยดู
เอา
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาไหม
กองนะ
แถวนี้ก่อนนะ ตัวเองก็ได้
เดี๋ยวมา
เนี่ย
ตัวเอง
กระบอง
รอก่อนไม่ได้เหรอ
หอยทองจะเผ็ดอืม
เขาคงตัวใหญ่นะ
อ่ะ
ไป
ไม่ใช่ทุกอย่างแล้วมั้ย
ว้าวอยู่นี่บักนิ้วลง
มันก็ได้หันแล้วอืม
ไปเก็บหอยทำอะไรจ้ะ
โอ้ป่านี่สีคอนอยู่บอนนี้หมดเลยเนาะ ไปซ่อนอยู่พุ่นบ่ได้เลยทุกคนแล้วก็เลยว่ามาซ่อนอยู่นี่ <laughs> กลับมาซ่อนอยู่เหือน
กลับมาสอนอยู่ที่ก่อน โอ้โอ้โอ้หอยกัดมือ
หอย
ได้แต่ห้อย
อู้หอยใหญ่เหรอ
ตัวกุ้งนี่นี่กุ้งนะ
กุ้งใหญ่ปะ
กุ้งข้าวกุ้งอันนั้นแนวประตูว่าจะได้ใช่ไหม
เออ อู้แม่อู้แม่ในป่าอยู่แถวนี้นะแม่
อืม
ฮันน่ะเออ
มีเหรอป่า
ฮะ
พึ่ง
ตัวกุ้งนะเอาเดินมาสู้กุ้งมา
ตัวเดียวฮั่น
เฮ้ยตะกุ้ง
สอง
เออสองตัว
สองตัว
อ่ะมา
โอ๊ย เดินออกมา
อย่ามัน
นี่นี่เอาเดินมาสู้กุ้งเข้า
มีว่ะป่า
นี่
ประตูไป
โอ้ อู้มีกุ้งอู้
ไป
นี่โอ้
กุ้งเนี่ยได้แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่านี่
มีกุ้ง
เออไปเอานั่นมาเซอร์เซอร์กุ้งเข้าประตูไว้
เนี่ยหอยนะ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเต้นนอกล็อกนะ
ประตูจะกินกุ้งนี่แหละ
อันเป้าเอาสามมาเฮลี่ไว้
โอ้เนี่ย
ไปเอาแม่ไปเอาหม้อมาแม่ไป
ปานอีลาไปเอาหม้อไป
ไปไปเอา
หอย
อันนี้ตัวปลาน้อยๆเดี๋ยวนี้
เนี่ยเนี่ยก็ได้ปลา
นั่น
โอ้ยป่าป่ายังวะ
น้อยๆ
โอ้ปลานี่มันปลาเพชรเอามาปล่อยให้มาดิ
โอ้โห
อ่ะ
เนี่ย
นี่โอ้ย
เนี่ย เนี่ย
มันมีปลาซิว
ให้ดิเอ็มหอย ปลาไหม
อ่ะ เอาไอ้กล่องไว้ให้เดี๋ยวเห็นเหรอ
เออเอาละ
อ่ะนี่
เอากระต้ามาไหมเอาเอาเครื่องมาดู
อ่ะ
นะมันจะค่อยสบาย
โอ้
เอออันไอ้ด้าเอาเครื่องอันนั้นมาสู้ไว้
ไปไหมถ้าเอาอันนั้นมาปาน
ถึงอันอยู่บนฮะนะ
ปานอีลาไปเอาไว้อีลานะ
โอ้ ตัวปิงลอยเด็บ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 
อืม
รู้ไหม
โห
โบเมนบ่ป่าบ่
ปิง
ไปไม่ปาน
อืมเดี๋ยวนะ
ผู้เดินที่ไปเอากัน ไปหอย
ปานไปไม่อีลานะ
เดี๋ยวไว้ไปเอาเดินมาสู้ไว้
เออไปเอาอันนั้นแล้วก็ใส่หันเลย
สั่งกันสี่ทีมอยู่ในบยานบาดตีนอ่ะ
เดี๋ยวไปเยียบ น่ะจุกเอาอยู่แถวดินนี่ก็มีได้หอย นั่นเท่ารีเนาะ
อืม
อ๋อ
เน่ได้แล้วเด้ป่านนี้เด้
นี่ป่าอย่างหน่วยน้อย
ปิ่งอยู่อันนี้
เล่นเลาะนี่สัตว์
นี่อันดำๆให้มันปิ่งมาเลยค่ะ
สิเด้อ
นี่นี่ก้อนแล้ว นะ
เป็ดก็มากินอีกละ
เฮ็ดมากินก้อนจะโดนละ
อืม เมื่อไหร่โอ้นี่คือป่าน้อย
นี่นี่นี่
เก็บใส่
ก็มีกุ้งอยู่เด้อทุกคน มีกุ้งน้อยนึง
มีป่าน้อยพร้อม จับบ่ได้เว้ย
แม่บ่ได้แล้วก็ย่าเออแม่ มันได้น้อยโอ้
นี่ปิ่ง
ย
โอ้โหตุปิ่ง
พูดนะ พูดนะปู
โอ้แตกยาวๆ
ใส่ใส่ ปิงได้ป่ะ
ได้มี
ปิ่งกันบ่ได้ไม่ตู้บ่อยากเอา นี่ตัวกุ้งก็ได้หอยก็ได้
นี่ป่า
ได้หอยอันนี้กำลังแพเนาะ
นี่ป่าโอ้
เออก็บ่เอามันเอ้ยปล่อยมันเอ้ย
อืม
เป็น ตัวกุ้ง ก็เนี่ยเด้อ ได้ปะ
อืมยากก็
ได้แต่หอย ไอ้ด้าได้หอยพอกินละ
ไปให้ได้แต่ห้อยนี่แหละทุกคนอันเครื่องซ้อนนั้นมันบ่ได้เนาะนี่
อืมไป
มาเก็บก่อนแน่
ป้าไอ้ด้าได้จุว่าเต็มถุงนะทุกคน เห็นไหม นี่เอาเอาห้อยนี่ได้พอกินแล้วนะทุกคน เอาแต่ห้อยนี่ละย่าเนาะเพราะว่าเครื่องซ้อนนี่มันบ่มีนะเนาะ
มีอยู่แต่มีปีงบกล้าลงปีงปลาไหล
มีแต่เฮามันปิ้งมันจะว่าแตกหยาบๆนะทุกคนแล้วเฮาก็เลยว่าย่าเถาะบกาซีเอามัน
ล้างขึ้นจ้ะ ขั้นตอนได้มันก็ได้ตัวกุ้งก็มี
เราต้องจับอัน
ไอ้บันนี้นะไอ้ด้าได้
ปีงตัวเมื่อกี้น่ะน้องดิมซ่อนมาหันตัวบัก
ไป
โอ้
ใหญ่
เออ
เอาไหมอันนี้นะ
โอ้ไม่เอานั่น
ไอ้ด้า ตัวปิงนั่นนะ
<laughs>
โอ้อยู่ทางหลังฮะแหละ
เออแม่นละตัวปิงนี่นะเอาไหมไอ้ไอ้ดิม
โอเค ทุกคนสรุปมื้อนี้กับโบได้อีหยังเนาะนอกจากหอยเนาะนี่ได้หอยไอด้าสิเด้
ไอ้ดาเพิ่นเบิ่งดูไอ้ดาหอยลูกนะเอ
ได้เพื่อนบ้างแน่
นี
อโอ่้
ได้แต่หอยซ้ำเนี่ยเด้อทุกคน
ได้
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนาะเฮาก็จะมาจบแบบงงๆเลยนะ <laughs> ก็คือบ่ได้อีหยังเนาะได้แต่หอยเนาะก็ฝากทุกคนไปกดติดตามซองดีมด้าลองสารเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะโอ
ต้องดีมได้
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ
เคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลากันไปก่อนเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบา
สบายดีบ๊ายบ
สวัสดีบ๊ายบา
ย
าย
ย ฝากไปติดตามไปด้วยทุกคน
อ่า